สวัสดีค่ะ วันนี้เซลเดียอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะคะ และในงานนี้นะคะเรามีการเปิดตัวรถนิสสันรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือ Nissan Serena ค่ะ ใครที่กำลังรอคอยสำหรับในตัว Serena นะคะ วันนี้ค่ะเราเปิดขายแล้วนะคะ ในราคา หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เรานำเข้ามาจากมาเลนะคะ แล้วก็รถเป็นแบบ Mild Hybrid ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็นเครื่อง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ สีที่เรามีเข้ามาจำหน่ายนะคะ ก็จะเป็นสีขาวและสีดำเลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำนะคะ ตัวนี้นะไม่มีค่าสีเพิ่มนะคะ ราคาเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และเดี๋ยวเดียจะพาไปเจาะลึกนะคะสำหรับ detail รถคันนี้ทั้งคันเลยนะคะ ว่ารถเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มาดูที่บริเวณด้านหน้าของเซเรน่าคันนี้กันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะมีแบบเตือนก่อนชนช่วยเบรกฉุกเฉินมาให้ด้วยกระจังหน้าเป็นแบบ V Motion นะคะเป็นโครเมียม เพิ่มความหรูหรานะคะ ขับขี่บนถนนก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนด้วยค่ะ ด้านหน้าของตัวไฟด้านหน้าของเราจะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยค่ะ มีตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบไฟตัดหมอกมาให้ดูสวยมากขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวของล้อนะคะ เป็นล้อขอบ สิบห้า นะ วงเลี้ยวแคบแค่เพียง ห้าจุดห้า เท่านั้นนะคะ เวลาที่ขับขี่ก็ขับง่ายเลี้ยวง่ายแน่นอนค่ะ มาดูที่ตรงหัวกระจกกันนะคะ หัวกระจกนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ด้วยนะ แล้วก็มีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะคะ ด้านข้างประตูเนี่ยบานใหญ่เปิดง่ายขึ้นลงง่ายมากด้วยนะคะสำหรับตัวประตูทางขึ้นด้านข้างของผู้ขับนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเดียพาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้ไฮไลท์เลยก็คือประตูสไลด์ได้ทั้งสองฝั่งนะคะ เปิดง่ายขึ้นง่ายด้วยค่ะ ได้ลุคของแบบผู้บริหารเวลาที่เราจะก้าวขึ้นรถไปนะคะ ก็ก้าวได้อย่างสบายด้วยนะคะ และเวลาที่เราปิดเราสามารถปิดทางมือจับก็ได้กุญแจก็ได้ หรือว่าทางที่ตรงปุ่มปิดด้านข้างก็ได้ด้วยนะคะ และด้านข้างหลังของเราตรงนี้ก็จะมีบริเวณของฝาปิดน้ำมันนะคะ ตรงนี้น้ำมันเราจะเติมทางด้านฝั่งขวา สามารถเติมเบนซินได้นะคะ ไปถึง อี สิบ เลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไฟเลี้ยวด้านท้ายของเรานะ ดีไซน์เป็นลายเส้นสวยงามแบบนี้เป็น แอล อี ดี ค่ะ และสำหรับประตูท้ายของเรานะคะ สามารถแยกตัวอิสระได้ทั้งสอง สองแบบเลย ทั้งบานใหญ่แล้วก็บานเล็กนะคะ ในการเก็บของชิ้นใหญ่เราเปิดประตูบานใหญ่ขึ้นมาได้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่ของไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าเกิดว่าใครที่บ้านนะคะ มีที่จอดนะ แคบเราสามารถปรับเป็นแบบสั้นได้ด้วยนะคะ ถ้ากว่าแล้วเราจะเปิดแบบสั้นๆ ที่จอดแคบๆนะทุกคน เราเปิดแค่ครึ่งเดียวก็ได้เช่นกันค่ะ บานประตูนะ ก็จะสังเกตว่าพื้นที่ก็จะน้อยลง เดี๋ยวเดียจะพาไปดูภายในกันนะคะ ว่าภายในเนี่ยเราสามารถทำอะไรดีไซน์ยังไง ปรับพับเบาะได้แค่ไหนด้วยนะคะ มาดูสำหรับภายในแถวที่นั่งตอนที่หนึ่งกันนะคะ ด้านหน้านะก็จะสามารถมีเก็บของได้หลายช่องมากด้วยนะคะ ด้านหน้าก็เก็บตรงนี้ได้นะคะ เก็บช่องตรงนี้ได้นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดบุหรี่นะคะ หรือว่าเราจะเอาไว้เสียบชาร์จแบตชาร์จไฟตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะสำหรับพวก เก็บกล้องต่างๆนะคะ แล้วก็หน้าจอหน้าจอสามารถ touch screen ได้ แล้วก็สะท้อนหน้าจอได้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะ ก็ใช้การสะท้อนจอได้เลยนะคะ ไล่ลงมาอีกนิดนึงด้านนี้นะคะ จะเป็นแอร์นะคะ แอร์เราจะเป็นแอร์ออโต้นะ แยกฝั่งทั้งหน้าและหลังนะคะ เราสามารถเลือกปรับได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะให้แอร์เนี่ยปรับอุณหภูมิของส่วนของด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ ในกรณีที่บางทีคนขับเนี่ยแบบมีลูกๆอยู่ด้านหลังเนาะก็จะปรับแอร์ให้เราสามารถเลือกปรับด้านหน้าตรงนี้ได้เลย ขยับลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นส่วนของช่องเก็บของซึ่งลึกเหมือนกันนะเนี่ยได้ใส่มือไปได้ทั้งมือเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเกียร์นะคะที่ ใช้งานง่ายสังเกตว่าตรงนี้ของเราจะโล่งกว้างมากเพราะตัวเกียร์มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็ปุ่ม Start Stop ก็จะอยู่ข้างๆเกียร์นะคะ ใช้งานง่าย ด้านล่างตรงนี้สามารถเก็บได้ด้วยนะ เป็นพื้นที่เก็บแก้วนะคะ วางแก้วได้ขนาดใหญ่เลยค่ะ ใครไม่ใช้ก็สามารถเก็บได้แบบนี้เลย ส่วนตรงพวงมาลัยเป็นแบบ D shape นะคะ เป็น multifunction สามารถปรับลดเพิ่มเสียงที่พวงมาลัยได้นะคะ หรือว่ามา set cruise control ตรงนี้ได้ รับโทรศัพท์ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ขยับมาด้านหน้าตรงนี้สามารถเก็บโทรศัพท์ชาร์จแบตสำหรับคนขับรถได้ด้วยนะคะ ผู้ขับขี่ก็ชาร์จแบตเองตรงนี้ได้เลยค่ะ ไล่ลงมาด้านข้างอีกนิดนึงนะคะ ปุ่มด้านนี้นะ เราจะมีเป็นปุ่มของการสั่งเปิดปิดประตูสไลด์ด้านข้างได้ด้วยนะคะ บางทีเราไม่ต้องลงไปนะ เรากดเปิดปิดประตูด้านข้างจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดียพาไปดูแถวตอนที่สองนะคะ ว่าแถวตอนที่สองเราปรับเบาะได้กี่รูปแบบนะคะ และตอนนี้เดียนั่งอยู่ที่ที่นั่งแถวตอนที่สองนะคะสำหรับเบาะรุ่นนี้นะ บอกเลยว่าปรับได้หลายรูปแบบมากนะคะ ด้านล่างนะ ตรงนี้จะเป็นปรับสำหรับขยับซ้ายขวานะคะ เบาะสามารถปรับเลื่อนซ้ายขวาได้นะคะ และด้านนี้นะ ขยับมาด้านหน้าตรงนี้จะสามารถปรับขึ้นบนถอยบนขึ้นบนลงล่างได้นะคะ แบบนี้ และตรงนี้จะปรับพับเอน เอนได้ถึงนอนได้แบบนี้เลยนะทุกคน มิติใหม่ก็คือนอนโชว์ ปรับได้เท่านี้เลย และสังเกตว่า belt นะคะ ถ้าเราคาด belt อยู่นะ มันจะไม่รั้งศีรษะ เพราะว่าเขามาจากตัวเบาะเนี่ย มันจะนอนได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เราสามารถปรับขึ้นมาได้ถึงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะ เราจะมีที่จับตรงนี้ด้วย ก็คือสำหรับคนที่สูงอายุหรือว่าขึ้นลงไม่สะดวก เราก็มีตรงนี้ช่วยด้วยนะคะ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้ววางของ หรือบางคนจะใช้ iPad นะคะทำงานตรงนี้ก็ใช้ได้นะ เราก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะที่ปรับระดับได้ มีที่ห้อยให้อีกถึง สอง จุดนะคะ จุดละ สาม กิโลนะคะ ตรงนี้แล้วก็มี ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตชาร์จไฟตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็จะมีช่องเก็บของนะคะ เยอะเลยนะคะ หลายช่องเลย ได้ทั้งสองฝั่งนะทุกคนที่นั่งนะคะ นั่งสองฝั่งนี้จะปรับได้เหมือนกันเลยนะคะ ส่วนตัวแอร์นะคะ ก็จะสามารถปรับจากทางด้านบนนะคะได้ด้วย เปิดฟองเปิดไฟตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ ปรับทั้งพัดลมแล้วก็ปรับทั้งอุณหภูมิแอร์นะคะ จากแถวตอนที่สองได้ค่ะ และอย่างที่เดียบอกนะ ด้านตอนที่หนึ่งก็สามารถปรับได้นะคะ ถ้ากรณีด้านหลังเขาไม่สะดวกปรับเองเนาะ แล้วเดี๋ยวเดียพาไปดูแถวตอนที่สามกันนะคะ ว่าแถวตอนที่สามนะจะกว้างขนาดไหนนะคะ และสำหรับเบาะที่นั่งแถวตอนที่สามนะคะ เดี๋ยวเดียจะพับให้ดูด้วยนะว่าการเก็บของเขาเนี่ยสามารถเก็บและเพิ่มพื้นที่สำหรับการเก็บของด้านหลังได้อีกนะคะ อย่างแรกเลย ตัวที่รองศีรษะตรงนี้เราไม่ต้องกังวลว่าจะเอาไว้ตรงไหนนะ มีที่เก็บของเขาตรงนี้ให้เลยนะคะ เราก็เสียบลงไปได้เลย เก็บไว้ตรงนี้นะคะ จุดที่หนึ่งนะ แล้วก็ในการ ปรับพับขึ้นมาตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งจุดที่เก็บของได้เยอะคือเราสามารถเอาของเนี่ยใส่เข้าไปในตรงด้านท้ายนะคะ ตั้งถุงกอล์ฟได้ถึงสี่ถุงเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตรงฝาท้ายนะคะ เราก็สามารถเอามาแขวนไว้กับตรงนี้ได้ เราก็ตั้งของสัมภาระได้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเดียพับให้ดูด้วยนะว่าตัวนี้พับแล้วเราจะได้พื้นที่เพิ่มเติมมาอีกประมาณไหนนะคะ ตัวนี้เราสามารถพับได้สองจุดนะ ดึงตรงนี้ก็ได้หรือดึงตรงนี้ก็ได้นะคะ เสร็จปุ๊บเราดึงค้างไว้แล้วก็ดันขึ้นค่ะ พับลง แล้วก็เอาคิวเอาที่เกี่ยวตรงนี้นะคะ มาเกี่ยวไว้ที่ด้านข้างได้เลยนะคะ ทั้งสองข้างเลย พับง่ายมากนะคะ ชึบนิดอือ พับปึ๊บแล้วก็เอาที่เกี่ยวมาเกี่ยวไว้ด้านข้างได้อีกหนึ่งจุดค่ะ แค่นี้เองนะคะ เราจะได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะขนรถขนอ่ากล่องใหญ่ๆนะคะ ตู้ต่างเตียงได้หมดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ เพื่อตอกย้ำความกว้างขวางภายในตัวรถนะคะ รถเราสามารถเดินได้ตั้งแต่บริเวณแถวนั่งตอนที่หนึ่ง มาแถวตอนที่สอง มาจนถึงแถวตอนที่สามได้เลยนะคะ รถคันนี้ก็ สะดวกสบายมากๆด้วยนะคะสำหรับบ้านไหนที่มีลูกเด็กนะคะ แล้วก็อยากจะปล่อยให้เขาเดินในรถได้นะคะรถคันนี้ก็สามารถทำได้ด้วย หรือว่าเวลาที่เราไปจอดที่ไหนนะ แล้วอยากจะให้เด็กๆเล่นกันบนรถนะคะ สามารถทำได้เช่นกันค่ะ รถคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ลุคผู้บริหารพอหรือยัง ถ้าหากใครอยากสัมผัสความเป็นลุคผู้บริหารแบบนี้นะคะ สามารถทักหาเซลเดียได้เลยค่ะ รถล็อตแรกนะคะ พร้อมส่งมอบตั้งแต่กลางเดือนมกราคมปี หกแปด เป็นต้นไปนะคะ ใครที่ต้องการรับรถตั้งแต่ล็อตแรกเลยนะคะ ทักหาเซลเดียได้ค่ะ หรือโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม ศูนย์ สาม สาม หรือว่า แอส ไอ ไอ ดี ไลน์ มาได้ค่ะที่ แอส ไอ ดี อี เอ อาร์ ดี อี เอ อาร์ ค่ะ เดียยินดีให้บริการนะคะ หรือว่ามีข้อมูลจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรหาเดียได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ